สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาพบกับ Ninalikhe เช่นเคยเรามาต่อด้วย Tomb Raider เลยนะคะ part ที่ 13 นะคะ หมู่บ้านเรียบร้อยแล้ว เราต้องทำยังไงกับคนพวกนี้เอา จัดการซะอย่ายิงอย่ายิงโอ้โห ยิงเรียบเลยอะ โอ้โห เป็นยังไงบ้างข้างหน้า ทุกอย่างเรียบร้อย ทีม4หาทางเข้าช่องอุโมงค์เพื่อหาวัตถุไม่ต้องคุยกันแล้วเอาไปเลย
Ausschwärmen und Bereich durchkämmen. Alles töten, was sich
อะไรที่เคลื่อนไหวฆ่าให้หมด
Wir müssen Munition sparen.
ใช้มีดซะ เพื่อที่จะเก็บกระสุนเอาไว้โอ้ยใครอะ มองไม่เห็นหรอกเอาไอ้นี่ไปกินเลยพิษไปกินนี่ไงอุ๊ย ยังอยู่เหรอนั่นไง มีอีกใช่ไหม โอเคอีก2คนนี่แน่ลอร่าจัดการโอ้โหเฮ้ย ทำไมมันฮึดจังเลยนี่ หมดยัง โอเค โอ้ยกว่าจะรอด โอเคลอร่าก็ลงมาจากหุบเขานะเมื่อตอนแพ้ที่แล้วเราขึ้นไปข้างบนเขาเนาะแล้วก็ตามหาโซเฟียกัน คืออันนี้ ลงมา เส้นทางล่างเนาะ ได้ยินเสียงพวกนั้นยิงกันอยู่นะ เราก็ต้องไปสมทบพวกนู้นเนาะ เราล่าเก็บให้หมดเลยอะไรที่ขวางหน้าของตาเนี่ย คือต้องไปนี่ใช่ไหมแต่เดี๋ยวก่อนหาของก่อน มีอะไรมั่ง เก็บธนู อุ๊ย เป็นเรื่องธรรมดานะที่จะต้องหา พวกเป็นอาวุธพวกอะไรพวกนี้ต้องหาให้ครบมือนะเพราะว่าถ้าเกิดหมดขึ้นไปแล้วก็แต่ดีอยู่อย่างนะคะ Tomb Raider part นี้รู้สึกจะมี อะไรอ่ะ พวกกระสุนหรือพวกทุ่นแรงอะไรพวกนี้มีกว่า ภาคก่อนๆนะคะ ภาคก่อนๆนี่รู้สึกว่าจะ ไม่ค่อยจะไอ้นี่เท่าไหร่อะนะ เน้นไปที่มือเปล่ามากกว่าเนาะโอเคเราก็มาต่อกันเลยนะคะ อุ้ยอย่าบอกนะต้องเข้าไปในถ้ำนั่นเหรอ โอเคเดี๋ยวเก็บสมบัติแป๊บหนึ่ง อุ้ยมันจะพังป่ะน่ะ ไปกันได้แล้วที่เหลือคงตามมา ฉันยังไม่อยากพลาดเจ็ตนะ บ้าเอ้ยแกนี่จริงๆเลยไม่ต้องคุยกันแล้วมั้งเราต้องไปแล้วไม่มีเวลาไปเว้ย ขอเวลาก่อน รู้อยู่ว่าเรามาที่นี่ทำไมเฮ้ยยกมือขึ้น ทิ้งปืนซะไม่ต้องคุยกันแล้ว มา ไอ้บ้าเอ้ยใครวางกับดักวะ ก็จะมียังมีไฟอยู่ จัดการเอาพิษไปกิน เราล่านี่ใช้พิษเยอะเนี่ยเดี๋ยวไม่มีนะ โอเค ไปไหนต่อ อุ้ย ถ้ำนี่มันจะพังหรือเปล่าเนี่ย หวังว่าคงไม่นะแล้วอุ้ยพังวะอุ้ยไม่นะ ยกมือขึ้น ทิ้งปืนซะ อุ้ยใครอ่ะ โอ้โหเต็มเลยอ่ะ ไม่ต้องกลัวฉันจะฆ่าแม่งทุกคนเลยที่เคลื่อนไหว
Jede Menge mehr. Los, durchsuchen.
ค้นหาในกระเป๋ามันสิ อุ้ยโอ้โหเฮ้ยมันอยู่นี่ อุ้ยจะเห็นเหรออันนี้ขนาดให้พิษแล้วนะ มา อย่าเอียงหัวดิ นี่ไง headshot เลยนี่อีกคนเอ้ามันยังไม่เห็นอีกเหรอว่าเพื่อนโดนเนี่ย นี่แน่ เรียบร้อย เก็บ เคไปต่อเลยเราละอุ้ยเห็ดหมดทำไงเนี่ย อยากได้เห็ดมีพิษอะไปหาที่ไหนเนี่ย ไม่มีนะกระสุนก็เต็ม เห็ดอยู่ไหนจ้า อันนี้ไม่ได้ ปืนมีเท่าไหร่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ เราได้ปืนกลมาเนาะ โหก็ยิงทีโอ้โหหมดแม็กอย่างเงี้ยพวกนั้นไม่เกิดอะไรขึ้นเลยโอเคงั้นเอาระเบิดควันไปกินกันแล้วกันเนาะอุ้ยโอ้โห โอ้โหมึนเลยอะ
Hey, langsam!
อุ๊ย
Diese Mistkerle sind raffiniert.
มีอยู่ข้างล่าง
Vielleicht haben sie Fallen gelegt.
เฮ้ยใจเย็นช้าๆมองให้ดีพวกมันวางกับดักไว้
Geht's langsam.
โอเคเพื่อน
Aufhalten.
ฉันฆ่าแม่งทุกคนเลยใครที่เคลื่อนไหวนะไว้ดู โอเคเพื่อนตาแกแล้ว เอ้ยเราถูกเล่นงานใครวะ นี่ยิงเลย โอ้ยยังอยู่อีกนี่แน่นี่แน่ดูดิเห็นไหมยิงจนหมดแม็กอะ มีอีกเปล่ามาเอานี่ไปกินโอ้โหปลาเล่นซะงั้นนะลาร่าไม่ได้โดนเลยเนี่ย โอเคไปต่อเจออะไรเอ่ย เจอถังขยะอุ้ยเห็ดได้แล้วครับ โอเคเราล่า ทำธนูเห็ด ธนูเห็ดว่าธนูพิษดิ โอเคเราเตรียมพร้อมนะเพราะว่าข้างหน้ายังมีอีกเยอะเนาะ แก้อก อะไรเนี่ยต้องลอดช่องนี้ไปเหรอ
Okay, mein Freund,
อุ้ย
dran.
โอเคเป็นหน้าที่ของแกละแกเป็นรายต่อไป
Weißt du, ich glaube dir. Warum werden wir dich weiter prügeln, bis du aufhörst zu atmen?
ฉันเชื่อ แก ก็ระวังด้วยแล้วกัน
Nach dem Atlas frage, dass ich es ernst meine.
ฉันรู้ว่าฉันจะต้องถามหาใครเรื่องวัตถุนั่น ความคิดแจ่มนี่
Wird, rede ich einfach zur Wand rum.
ถามมันไม่สำคัญนะ โอ้ยอยู่กี่คน
Ich gebe zu.
โอ้ย4 คนเดี๋ยว ปัดโถเอ้ยเฮ้ย บ้าเอ้ยเมื่อกี้ว่าจะเอาพิษให้ดันเอา มา นั่นไง เฮ้ยจัดการมัน เมื่อกี้ฉันเห็นอยู่ เห็นก็ฉันอยู่นี่ยังไงเรา มา โอ้ยอุ้ยเอาล่าระวังระวังนี่แน่นี่แน่ ต้องยิงอีกกี่นัดวะเนี่ยถึงจะตายอุ้ยเจอ โซเฟียพอดี
Bind mich los.
แก้มัส ฉันทีฉันจะทำให้มันรู้รส
Jeden einzelnen kalt machen. Ruhig, Sophia.
เจนยินโซเฟีย ฉันเสียเลือดไปเยอะ
Das ist ein Blutbad.
เราเสียคนไป มากมาย
Wir verlieren zu viele Leute.
บางทีคนของ คุณเจ็บ
Vielleicht haben deine Leute jetzt genug geopfert.
พอแล้วนะโซเฟีย
Das ist
ฉันเสียคนไปเยอะมันเป็นชะตาของเรา ฉันขอโทษที่ เข้าใจเธอผิด
Ich habe mich in dir geirrt.
บอกมาให้ฉันช่วย อะไรได้บ้าง
Sag mir, wie ich euch helfen kann.
จริงๆแล้วฉันต้องให้คนที่ เหลือหาที่ปลอดภัยหลบ
Ich muss die übrigen in Sicherheit bringen.
แต่ประตูนี่มันหนาเหลือเกินอ่ะ
Der Katakombeneingang ist dicht.
ฉันจัดการเอง
Ich werde ihn freiräumen.
เดี๋ยวจะดีเองอ๋อ เจ็บเลยอ่ะฉันดีขึ้นแล้วแหละ โอเคเราล่าของเราต้อง พังอิฐเข้าไปนี่ เข้าไปดูข้างในนะคะดิอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้คิดว่ามันลึกเนาะอันนี้น้ำนี่มา ต่อเลย
Atmen.
มันต้องมีทางออกสินะ อ๋อนี่ทางนี้นะคะเราต้อง ยิงได้เนาะแต่มันเป็น ประตูเหล็กนะ
Da ist sie. Vielleicht bekomme ich sie von hier aus auf.
โอเค เราล่าของเรา เจอ สถานที่อะไรโอ้ย
Lager.
ทำอาวุธระเบิดได้ด้วยอ่ะ
Das sollte gehen.
โอเคเราล่าของเราธนูระเบิดโอ้โหแจ่มเลย เลิศมาก ได้มาแล้ว skill ใหม่ก็คือ ขออีกได้มา โอ้ยเต็มแล้วเหรอ ยังไม่ได้อีกแย่เลย หาซับก่อน เดี๋ยวยังไงต่อ นี่มันเต็มหมดเลยอ่ะอ๋อเจออะไรเนี่ย อะไรที่ มันเหมือนของเล่นน่ะ ไปเหอะ
Ein alter Hirschtalisman aus einem Hirschgeweih geschnitzt.
มีอะไรอีก ไหมหาให้ หมดเดี๋ยวกลับมาไม่ ได้ แล้วอ่ะ
Es war vielleicht ein wichtiges Objekt.
โอเคขึ้นเลย โอเคเราต้องยิงผ่านหน้าต่างนี้ใช่ไหม โอเคเลยจัดการออกไปจากประตูนั่น เอ้าเราล่าผิดดอกครับ ระเบิดนี่แน่เรียบร้อย
Weg von der Tür!
อุ้ยออกไปเลย เร็วๆรีบเลย ออกไปทางประตูโน่น ขอบใจมากนะเราล่า ฉันรู้ว่าวัตถุโลหะนั่นเธอหาอยู่ มีคนปกป้องมันสุดชีวิต คนของเธอใกล้ความตายมากขึ้นแล้วนะพวกเขาไม่สามารถปกป้องได้ตลอดเวลาหรอก
Danke, Lara. In den Katakomben sind sie erstmal sicher.
พวกเราได้อดทนมาตั้งนานแล้วแต่ตอนนี้ฉัน ได้โล่งใจ
Ich weiß, dass du die göttliche Quelle suchst.
มากที่เธอมาช่วยพวกเรา
Aber mein Volk schützt sie bis zum Tod.
ใน หมู่บ้านโน้นอ่ะ มันใกล้ ถึงแล้ว
Dein Volk ist dem Tod schon sehr nah.
ใน นั้นยังมีคนของพวกเรา ติดอยู่
Ihr könnt sie nicht ewig beschützen.
เธอไปส่งหาที่ปลอดภัยเถอะพวกเขาต้องการคุณนะโซเฟีย
Wir haben lange durchgehalten. Aber erstmal
โอเคเราล่าก็ต้องไปต่อ ไปคนเดียว
bin ich froh, dass du für uns kämpfst.
อีกแล้วนะคะงานนี้
Sie nähern sich jetzt dem Turm.
ลุย เดี่ยว
Da sind noch Leute drin.
เราหญิงเก่งอยู่แล้วนะคะ
Bring die anderen in Sicherheit.
ไม่ต้องคิดอะไร มากเนาะเราก็เหมือนเดิมอย่างเคย
Sie brauchen dich.
ไม่ปีนเขาไม่อะไรก็มีอะไรสักอย่างอุ๊ยอะไรอะเจออะไร อ่านไม่ออกอีกแล้วนะคะไม่ได้อ่านหนังสือหรือยังไงเราล่าโอเค พ่อ ของฉันได้หายไปเมื่อคืนฉันได้เล่าเรื่อง
Mein Vater wird vermisst.
อาวุธและสิ่งของ
Letzte Nacht habe ich ihm von den Invasoren erzählt und den Waffen, die sie verwenden.
อินเวน ซอร์ ที่พวกมันใช้
Bei Sonnenaufgang war er fort.
ตอนตะวันตกดินพ่อได้จากไป ไคลไลท์ได้บอกฉันว่าเดี๋ยวพ่อ
Cyril sagte mir, er würde zurückkehren.
คงกลับมา
Aber der Tag ist fast um
หนึ่งวันที่ ผ่าน ไป
und niemand hat ihn gesehen.
ยังไม่มีใครเห็นพ่อเลยฉันกลัวว่า
Ich fürchte, dieser Dummkopf hat etwas Unüberlegtes getan.
ไอ้โง่นั่นจะทำอะไรไม่คิดแน่ๆฉันจำเป็นต้องมีเขาตอนนี้
Jetzt mehr als je zuvor. Hm, scheint eine Art Karte zu sein, aber ich kann den Text nicht entziffern.
โอเคเราล่าไปต่อเอ้ย โอเคเราต้องข้ามสะพานไปเนาะ เราล่าฉันอยู่นี่นะ ฉันถูก Trinity ยิงอยู่ตอนนี้ เธอช่วย
Das erledige ich.
ให้ พวกมันสนใจเธอได้ไหม
Das kann ich.
ไอ้บ้าเอ้ยเราจะไม่ให้สนใจอะไรตอนนี้แค่ตอนนี้ก็แย่แล้วเนี่ย เอ้ยยิงนี่ไง โอเค ลอดใต้นี่เหรออุ้ย ยังอยู่อีก3คนน่ะ จัดการเราล่ะ นี่แน่ จะไปไหนเล่า โอ้โห ไปเลย เดี๋ยวเราล่าเดี๋ยว เอาไปกิน ยังมีอีกเหรอเนี่ย อุ้ยธนูหมดแล้วอะเดี๋ยวขอปืนแล้วกัน โอเค นี่แน่ มา อย่าหลบ อย่าหลบ เฮ้ย ยังมีอีกเหรอเนี่ย เอาไปกิน นั่นไง คนของเราถูกยิงจัดการมัน เฮ้ย เราล่าหลบระเบิดแป๊บ โอ้โห เรียบร้อยแล้วใช่ป่ะ เดี๋ยวเก็บ โอเค ธนูระเบิดแป๊บนึง ไปไงต่อเนี่ย เดี๋ยวก็ทำระเบิดแป๊บเนาะ เตรียมพร้อม อ๋อ เราต้องยิงประตูนี้นะคะ มันเป็นประตูเหล็กนะ ยิงเฉยๆไม่ได้นะเราละ นี่ เรียบร้อย โอเค เข้าไปเลย เดี๋ยวเก็บ อย่าเพิ่ง จะรอดไหม โอเคเนาะ ขึ้นไปข้างบนเลย เราล่าจัดการพวกนี้ นี่ไง ยิงข้างบนนั่น ถังระเบิด นี่แน่ โอ้ยังมีอีกเหรอเนี่ย มา นี่แน่ ดูดิ ยิงเท่าไหร่ก็ไม่ตายอ่ะ คือมันฮึดมากอ่ะ อุ้ยเฮลิคอปเตอร์มาทางเราแล้วนะคะ ก็แสดงว่า ไม่สนใจเจ๊ขบแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเอาธนูก่อน เราล่าเก็บธนูเสร็จแล้ว ปืนเก็บไม่ได้ โอเค เราไปต่อเลย อือหือ ตายเพียบเลยอ่ะ โอเค มีอีกไหม อุ๊ย เอ้ย เอ้า อันนั้นพวกเรานี่หว่า ใครยิง นี่แน่ นี่แน่ มา บ้าเอ้ย ไม่ปล่อยไว้หรอก เสียงคนเยอะมากเลยอ่ะ อย่าบอก นั่นไง โอ้โห เฮ้ย เอาหัวออกมาดิ อย่าหลบ ปะโถเอ้ย โอ้โห ธนูทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย โอ้โห หลบระเบิดแป๊บนึง นั่นไง โง่จริงเลย รู้ว่าระเบิดอยู่ยังวิ่งใหม่ อุ๊ย เราล่าระเบิดอยู่ อือหือ ระเบิดไม่ระเบิดแฮะ โอเคไปเลย ใครโยนระเบิดมาวะเมื่อกี้ นี่แน่ อุ๊ย ระเบิดหลบเราล่า ไปไหนล่ะ นี่แน่เฮ้ยมันจะโอ้โหยเฮ้ย ระเบิดนี่รบกวนตลอดเวลาเลยนะเนี่ยเอาเราละอันนั่นไง ว่าแต่เขาเราก็เป็นเนาะ ไปเลย ใครจะยิง อ๋อหยุดนี่ หลบอยู่ได้ไม่พูดอะไรเลยเหรอแม่เฟี้ยงอยู่ได้ระเบิด ไปไหนเนี่ยเก็บสมบัติไปต่อเลยลาร่ามีอีกไหม โอ้โห เจคอบ
Jacob, sieht aus, als hätten wir die Oberhand.
พวกมัน จัดการเฮลิคอปเตอร์เรียบร้อยอุ๊ยพวกมันอยู่นี่นั่นไงเจอเอาไปเต็มๆดอกใหญ่เลยล่ะเป็นไงมันไหมล่ะ อุ้ยเรียบร้อยได้ผล โอเคนะคะต้องขอจบก่อนนะคะ part นี้เจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีค่ะ